เข้าข้อแน่นอน เพราะคดีหมิ่นประมาทมันเข้าแล้ว คดีหมิ่นประมาทมันเข้าแล้วครับ ส่วนละเมิดอำนาจศาลเป็นดุลยพินิจของศาลแต่เราต้องไปส่งเอกสาร นะฮะ ละเมิดกับดูหมิ่นเป็นดุลพินิจของศาลเราต้องไปส่งเอกสารเอาทำได้ไป และที่สำคัญที่สุดต้องเอานักข่าวมากระทุ้งตรงนี้ด้วยว่ามันมีคนแอบอ้างอย่างนี้จริงๆมันมีผู้ใหญ่จริงๆนะ ส่งคลิปให้พี่ยุคนได้ไหมได้แต่รอให้ยื่นร้องเรียนก่อนเชื่อผมให้ยื่นร้องตรวจสอบก่อน นะครับต้องใจเย็นๆก่อนครับคุณยุคนเนี่ยเขาเอาทุกเรื่องอยู่แล้วถ้าเป็นเหตุเป็นผลนะครับให้มีการยื่นหนังสือร้องตรวจสอบไปก่อน แล้วค่อยให้พี่ยุคน มาพูดต่ออีกทีในเหตุและผล เอาคลิปของไอ้คนบางคนไปส่งให้พี่ยุคนได้ นะแต่ขอให้ใจเย็นๆรอนิดนึงอาทิตย์หน้าอีกไม่กี่วันอาทิตย์จันทร์อังคารอีก สามสี่ วันชิวๆ อีกแค่ สามสี่ วันครับใจเย็นๆนะฮะคุณวันเพ็ญสวัสดีครับแพรวาสวัสดีครับเพชรสมัยสวัสดีครับ นะครับ หัวเหลาเกี้ยจะดังแล้วครับคราวนี้ดังแน่นอนครับเคสนี้มึงดังแน่กูรับรองได้ว่ามึงดังแน่นะคุณชานรงค์สวัสดีครับ สาธุ ขอให้ศาลรับเป็นคดีเอ้าใครอยากให้ศาลอุทธรณ์ภาครับเป็นคดีละเมิดอำนาจศาลขออีโมจิหัวเราะสามตัวมานะครับขออีโมจิหัวเราะสามตัวมาครับใครอยากให้ศาลอุทธรณ์ภาคสี่รับคดี ที่มีคนแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของไอ้ด้วนนะครับเป็นคดีนะครับ อีโมจิหัวเราะมาเลยครับ คุณสาวรักษ์คุณหนุ่มใหญ่สวัสดีครับคุณจารุณีคุณสุนันท์นะครับคุณดีวายนะนะครับคุณพยาวุชยาดาสาวรักษ์นะครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับพี่น้องครับโอ้แสดงว่าทุกคนเนี่ยมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะฮะคุณณัฐพรคุณอังครับสุกัญจาโอ้โหมึงตายแน่งานนี้คุณสมรนะครับหรือซามอนหรือสมรไม่แน่ใจมึงตายแน่รอบนี้มึงตายแน่มึงดูความเป็นหนึ่งเดียวของคนที่เป็น เอฟ ซี ของสาวิตรีสินะเดี๋ยวอีกจัดให้ทุกท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดให้ นะเคสนี้ผมไม่มีทางปล่อยแน่นอน นะเออแล้วคดีที่มีแต่งทนายท่านหนึ่งไปแล้วนะครับจะมีการฟ้องตรงเดี๋ยวถ้าต้องการพยานเดี๋ยวผมจะเป็นพยานให้ นะครับผมเห็นเหตุการณ์ผมได้เห็นคลิปนี้จริงครับผมอธิบายได้ผมอธิบายกับศาลได้เลย นะนะครับคุณจ้อมนะฮะสวัสดีครับคุณบรรเพ็ญคุณแนนคุณเซียวนะครับใจเย็นๆนะทุกท่านไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบอีกสี่วัน สามสี่ วันเอง แต่ก่อนอื่นต้องกดไลค์ผมถึงสักสามร้อยก่อนนะครับอีกยี่สิบท่านครับกดได้ถึงสามร้อยนะอย่าให้ห่างเกินไปอ่ามาพอดีเลยมาพอดีเลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวขอนแก่นกันนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะได้ดังอีกรอบนึงจ้ะนะหนูกล้วยหนูจะได้ดังอีกรอบนึงจ้ะนะนักข่าวสัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวเฮียเฮียจะมีโพยให้หนูนิดนึงนะครับในการพูดแต่จริงๆเฮียว่าเฮียไม่ต้องหรอกค่ะเพราะหนูเก่งอยู่แล้ว นะแต่เทคนิคบางอย่างมันต้องมีนิดนึงอ่ามันต้องมีคำพูดที่เป็นทางการนิดนึง นะครับถ้าผลคำพิพากษาออกมาเป็นไปตามที่ไอ้ผู้ชายคนนี้พูดแสดงว่ามีการล็อกเป้าหรือตั้งธงแล้วใช่ไหม นะอ่าแม่น้องชมพู่บอกให้ทนายเป็นคนพูดเอง <laughs> หนูเน้นเงียบให้ทนายเป็นคนพูดเอง นะครับยินดีครับขอให้คุณมอบหมายผมยินดีครับ นะขอให้เพียงแต่น้องมอบหมายมาแล้วพี่จะจัดให้ นะนะขอให้ทุกท่านรอนะครับรอจนถึงวันที่ เก้านะครับผมเน้นไว้ก่อนคือวันที่เก้าผมปักหลักไว้วันที่เก้าก่อนนะครับเพราะว่าวันที่เก้าผมว่าง นะครับวันที่เก้านะครับรอถึงวันที่เก้าก่อน นะครับแล้วผมจะบอกกับนักข่าวทุกคนเลยนะ คุณชยาดาสวัสดีครับ เราอยากให้น้องชมพู่ได้ความเป็นธรรมครับไม่ใช่มีใครก็ตามมาพูดว่าคดีนี้ยกฟ้องแน่นอน ยกฟ้องแน่นอนมีผู้ใหญ่บอกมาแล้วว่าศาลอุทธรณ์มีธงมีอะไรนี้เยอะแยะโอ้โหมันเกินไปเด้อ นี่มึงใหญ่กว่าศาลอุทธรณ์เหรอมึงรู้วงในขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากรู้ไอ้ผู้ไอ้ผู้ใหญ่เฉียเฉียของมึงเนี่ย นะผู้ใหญ่เฮียของมึงเนี่ยคือใครกูอยากรู้เหมือนกันคุณวสันต์สวัสดีครับ คุณนุสวัสดีครับคุณนัตตา อย่าปล่อยให้คนที่แอบอ้างแบบนี้ลอยนวลคนบางคนชอบแอบอ้างสสแอบอ้างคนนั้นแอบอ้างคนนี้เยอะแยะไปหมดเลย แอบอ้างดารงดาราเยอะแยะไปหมดเลยคนบางคน นะครับแปลกดีนะฮะ นะครับคุณคุณแสงสวัสดีครับแสงสุขยังไม่ตัดสินจะตัดสินวันที่สิบสามสิงหา นะคุณพีวีเอสสวัสดีครับ เรียบร้อยงานนี้มึงเรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับขอให้ทุกคนรอตามผลงานผมกับแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่เขาจะฟ้องตรง นะครับในส่วนตัวส่วนของผมเองจะรับงานในเรื่องการร้องตรวจสอบคลิปวิดีโอที่มีผู้ชายคนหนึ่งออกมาพูด สองสาม คลิปและมีการพาดพิงไปถึงคดีหลัก นะครับมีการพาดพิงไปถึงคดีหลัก นะครับคุณพยาวทนายสมเกียรติสาวิตรีนักข่าวมื้อเที่ยงบอกโอ้ยขอบพระคุณครับพี่มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมีผู้ใหญ่ใจดีมาหนับหนุนแล้วมึงตายแน่มึงตายแน่กูบอกมึงได้เลยมึงตายแน่ไอ้ไอ้ไอ้ด่วนตายแน่ไอ้ด่วน นะจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า <laughs> ผมไปจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ เห็นผมเล่นๆแบบนี้เนี่ยฮะเวลาผมฟาดขึ้นมานี่ถึงถึงพริกถึงขิงนะกูบอกก่อน นะครับเราวางงานเราวางโปรแกรมงานกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันแล้วก็เราจะมีทีมงานของเราไป จะมีทีมงานตำรวจนอกเครื่องแบบไปกับเรา นะครับเราจะมีทีมงานตำรวจนอกเครื่องแบบไปกับเราเพื่อดูแลความปลอดภัย นะครับเผื่อจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแบบไอ้คังคก <laughs> นะแต่คนอย่างสมเกียรติไม่ได้ยืนนิ่งๆให้ให้ให้มาทำอย่างนั้นหรอกกูสวนแน่นอนนะถ้ากูเจ็บมึงต้องเจ็บอยู่ที่ว่าใครเจ็บมากหรือเจ็บน้อยยังไงกูต้องสวน นะมึงคอยดูกูแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ให้กำลังใจสาวิตรีนะเยอะๆนะครับได้ข่าวว่าช่วงนี้กลุ่มพลังรักปิดทำการชั่วคราวนะฮะ ใครจะตั้งฉายาไอ้กลุ่มยังไงไม่ใช่ชื่อกลุ่มยังไงก็เอาเลยนะครับผมยินดีและก็ผมรู้หน้าที่ทุกท่านไม่ต้องห่วงครับใครไม่ไม่เข้าใจกับใครอะไรกันไปเคลียร์กันเองเหมือนเดิมเหมือนกับพี่โจเขาพูดนั่นแหละ ส่วนผมมีหน้าที่ผมรับเงินค่าวิชาชีพมาแล้วเป็นการของผมผมต้องดูแลเต็มที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือความรู้สึกเพราะว่างานก็คืองานครับส่วนส่วนตัวอาจจะชอบกันก็เป็นเรื่องของผมครับ นะขอให้ทุกท่านสบายใจได้ นะครับใครจะมีปัญหาอะไรกับใครก็ไปเคลียร์กันแต่ส่วนที่มีใครมาพาดพิงถึงผมผมจะยินดีรับไว้ รับไว้คือไม่ได้หมายความว่าจะไปยอมหรืออะไรเฉยๆครับผมจะพิจารณาเอง นะครับไม่ยุ่งครับ กินข้าวของเขาแล้วครับวันนี้ผมกินข้าวของคุณสาวิตรีแล้วรับงานก็มารับเงินก็มาแล้วก็ต้องทำงานเต็มที่ส่วนความรู้สึกส่วนตัวถ้าไม่ไม่ไม่ชอบพอกันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปยุ่งกัน นะครับผมก็ไม่ยุ่งครับ นะฮะแต่ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ทั้งสองฝ่ายในฐานะที่นอกเหนือจากงานนะหมายถึงนอกเหนือจากงานนะผมก็ยินดีนะครับเพื่อนก็คือเพื่อน นะครับแต่บางทีเราต้องแยกงานออกจากเพื่อนด้วยบางทีเดี๋ยวคิดว่าเอ๊ะทะเลาะกันแล้วเนี่ยจะทำงานไม่เต็มที่หรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นเพื่อนผมคนนั้น คนใส่หน้ากากเขาก็ไม่ก้าวก่ายผมหรอก นะครับไม่มีใครนะครับอ่าเป็นเจ้านายใครจริงๆเราเป็นเพื่อนกันเราเราเตือนกันได้แต่ถ้าเตือนไม่ได้ก็ตามใครตัวตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ก็ส่วนความสัมพันธ์งานส่วนงานนะครับพี่น้องนะอ่ะโอเคครับผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเที่ยงเดี๋ยวมีอะไรเจอกันใหม่ช่วงบ่ายครับนะฮะเดี๋ยวมีอะไรช่วงบ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะขอบคุณสติ๊กเกอร์นะครับขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอเคขอบคุณน้องนางสวัสดีครับคุณชุตินันท์ เพิ่งจะมาได้ประมาณสิบกว่านาทีครับพี่ยังไม่ได้ยาวนานอะไรไอ้ที่ผมออกมาพูดเนี่ยคือผมขำ ผมขำคนบางคนที่บอกว่า กูไม่ได้กลัวมึงหรอกกูไม่ได้กลัว เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับผมไม่ได้ว่าใครนะครับผมเล่านิยายนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ลบเกลี้ยงเลยครับนิยายนิยายปรำปรานี่ลบเกลี้ยงเลยพี่น้อง นะไม่ได้ผิดครับ คนไม่ได้ผิดครับ แต่ลบนิยายปรำปราเกลี้ยงเลยครับอ่ากูเจอร้านถ่ายเอกสารแล้วเอาละกูได้จองแล้ว นะเออไม่ได้ผิดครับ นะผมไม่ได้ผิดครับแต่ผมนี่ลบเกลี้ยงเลยครับพี่น้องครับ นะคางคกไม่ใช่กันเลยกินปูนร้อนท้องตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องครับพี่น้อง นะ ลำบาก งานนี้มึงรอดยากกูจะบอกมึงให้รู้เลยมึงรอดยาก นะมึงรอดยากแน่นอน เออมึงรอดยาก เพราะอะไรมึงรู้ไหม เพราะอะไรมึงรู้ไหม เออเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้วไง เออเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้วเข้าใจป่ะ เออพอความผิดมันสำเร็จแล้วการที่มึงจะไปลบหรือไม่ลบเนี่ยมันไม่มีผล นะ มึงฟังคำพูดเดียวไว้ เออ นะความผิดมันสำเร็จแล้วการจะลบหรือไม่ลบเนี่ยนะ มันไม่มีผล นะ อ่ามันไม่มีผลแน่นอนกูรับประกันกับมึงได้ และเรื่องนี้นี่นะผมเชื่อว่าศาลอุทธรณ์ที่เป็นศาลสูงเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก นะครับ ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับเป็นศาลสูงนะครับ นะเขาใช้ความสำคัญสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยนะเขาจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปโดยที่ไม่มีการดำเนินการอะไรหรอกผมเชื่อ ทุกท่านครับผมเชื่อครับ เออคนบางคนเนี่ยไปทำกับเขาแบบนี้อ่ะ นะคนบางคนไปทำกับเขาแบบนี้คืออะไร นะครับไป <coughs> เขาเรียกอะไร แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งขอผมดูเทียบเอกสารนิดนึงอ่าเจอพอดีเลยเอกสารอันนี้นี่เอง นะครับตรงกันเป๊ะเลยอันนี้เห็นนะ ตรงกันเป๊ะเลยโอเค thank you very much สวรรค์ทรงโปรด ผมย้ำนะ แล้วผมย้ำทุกท่านเลยนะผมไปจริงนะ คนอย่างผมไม่เคยพูดเล่นนะ ผมจะบอกก่อนนะคนอย่างผมไม่เคยพูดเล่นนะหมูอ้วนเมื่อกี้พี่หมูอ้วนคนหนึ่งใครก็ไม่รู้นะฮะที่เข้ามาเนี่ยนะผมไม่เคยพูดเล่นนะ ฟังผมให้ดีๆนะ ทุกครั้งที่ผมบอกว่าผมไปคือผมไป นะและการที่ผมไปเนี่ยรอบนี้นะครับจะมีนักข่าวไปด้วย ฟังให้ดีนะครับ รอบนี้จะมีนักข่าวไปทำข่าวว่ามีคนกำลังปลุกปั่นคดีของจำเลยคนหนึ่งที่กำลังจะตัดสินในวันที่สิบสามนี้เนี่ยมีคนใกล้ชิดหรืออดีตคนใกล้ชิดจำเลยบางคนออกมาให้ข่าวแบบนี้มันหมายความว่าอะไร ผมเชื่อว่านักข่าวหรือผู้สื่อข่าวสนใจกับประเด็นนี้แน่นอน และเป็นประเด็นที่แม่น้องชมพู่จะให้สัมภาษณ์โดยตรง นะครับงานนี้มีกระเทือนวงการยุติธรรมกันบ้างนะครับ ถ้าหากศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเป็นไปตามคำพูดของผู้ชายคนนี้ แสดงว่าธงคำตอบที่ผู้ชายคนนี้พูดนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม รู้ได้ยังไงจะมาบอกเป็นนิทานได้ยังไงเรื่องบางอย่างมันไม่ใช่นิทาน นะครับ งานนี้มึงมึงมึงอ่วมอรไทยอ่ะกูบอกได้เลยมึงอ่วมอรไทย ผมไม่ยอมอยู่แล้วครับเรื่องอย่างนี้ คุณก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมคุณกำลังลุกล้ำกระบวนการยุติธรรมคุณไปแอบอ้างผู้ใหญ่คนไหนก็ไม่รู้กูก็อยากจะเจอผู้ใหญ่คนนั้นเหมือนกัน กูอยากเจอผู้ใหญ่คนนั้นมึงอ่ะ